ชั่วโมงวาดเขียนของหนุ่มคิมค่ะ หนุ่มคิมเขาก็จะเล่นหลายๆ อย่างค่ะ ชวนลูกเล่นหลายๆ อย่างค่ะ เลโก้แหน่ ดินน้ำมันแหน่ วาดเขียนแหน่ ของเล่นแหน่ อิหยังวนไป อ่านการ์ตูน อ่านอิหยังแหน่ คิมเขาเล่น iPad นะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ควบคุมเวลานิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขาเบิ่ง iPad เบิ่งหยัง เราก็ร่วมนั่งอยู่นำ พูดคุยกับเขา ถามอันโตนี้มันโตอิหยัง มันคืออิหยัง เขาเฮ็ดอิหยัง อิหยังจั่งซี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเขาดู iPad นานแล้วอิหยัง เราก็เบี่ยงเบน ชวนเขาเล่นนั่นเล่นนี่จั่งซี้นะคะ ถ้าเขาบ่อยากเล่น เราก็เริ่ม
ยกตัวอย่าง
อย่างเช่นวาดเขียนจ้ะ ยายดวงก็สิมาวาดเขียน เขียนไปนำ วาดไปนำ เว้าไปนำค่ะ อันนั้นตลก อันนี้เบี่ยงเบน ให้เขารู้สึกว่ามันน่าสนุก มันน่าสนใจ เขาก็ละจาก iPad มาวาดเขียน เด็กวิ่งหาความสุขนะคะ ถ้าเราอยากให้เด็กเฮ็ดหยัง เราต้องเริ่มค่ะ นะ อย่างเช่นวาดเขียนจ้ะ เขาบ่อยากมา เขาอยากเล่น iPad อยู่ ยายดวงก็มาเขียนมาวาดค่ะ วาดไปเว้าไปแบบสนุกสนุกมันๆ ค่ะ เขาก็ละ เขาก็มาค่ะ
Men bara skotta. <laughs> Och så har den väldigt stor huvud.